Introduction นะครับของเลขยกกำลังเนาะ นะดูไปเรื่อยๆมันก็อาจจะล้ำหน้าจากที่โรงเรียนไปสักเล็กน้อย แต่เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปนะครับ ก็ นักเรียนก็จะเปิดชีต ที่ครูส่งให้ด้วยหรือว่าจะดูที่หน้าจอก็ได้นะครับ ถ้าตรงไหนเร็วไปก็บอกนะ เอาละ เราเรียนเลขยกกำลัง ปกติแล้วเนี่ยนะต้องอธิบายก่อนว่า <coughs> ความรู้ก่อนหน้านี้เนี่ย ที่เราเรียนมา ในระดับชั้นประถมเนาะจนถึงเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เราเรียนเรื่องครนหรมนะครับ มันยังเป็นค่อนข้างที่จะเป็นความรู้เดิม ถูกไหมฮะ เป็นความรู้เดิมก็คือ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของจำนวน เรื่องของการคูณการหารการหาตัวประกอบ การแก้โจทย์ปัญหาก็คือเปลี่ยน ภาษาไทยให้แปลเป็นไทยหรือว่าแปลเป็นภาษาคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมฮะ แต่เรื่องของเลขยกกำลังเนี่ย เป็นเรื่องแรก ที่อาจจะเรียกว่าเป็นความรู้ใหม่ นะครับคือโรงเรียนทั่วๆไปในระดับชั้นประถมเขาจะยังไม่ได้สอนเรื่องนี้ยกเว้นบางโรงเรียนที่แบบอาจจะ สอนเกินนิดนึงก็จะสอนเรื่องนี้นะฮะไม่แน่ใจนักเรียนได้เคยเรียนเรื่องเลขยกกำลังมาในตอนประถมหรือยังเอ่ย เคยเรียนมาบ้างไหม เคยเรียนมาบ้างเนาะแปลว่าโรงเรียนนี้อาจจะเน้นทางด้านของคณิตศาสตร์เยอะก็จะสอนเกินมาหน่อยนึงนะครับอ่ะงั้นเรามาค่อยๆดูกันนะ เลขยกกำลังเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่านิยามนะครับตอนนี้ฟังไปก่อนนะนิยามแปลว่าห้ามเถียงก็คือจะเรียนเรื่องนั้นๆเนี่ยก็ต้องเข้าใจหรือว่าเชื่อหรือว่าฟังคำว่านิยามนะครับ เดี๋ยวพอเราเรียนคณิตศาสตร์ไปเรื่อยๆจนถึงระดับชั้นม.ปลายเนี่ยเราจะเห็นคำว่านิยามเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะอันนี้อาจจะเป็นนิยามตัวแรกๆที่เราได้เรียนนะครับเขาบอกว่า ถ้า a เป็นจำนวนใดๆและ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะฮะเต็มบวกเท่านั้นนะ a กำลัง n หรือ a กำลัง n เนี่ยเขียนแทนด้วย a แล้วก็ n ตัวเล็กๆอยู่ข้างบนห้อยไว้อยู่ข้างบนนะครับ เหมือนโหนไว้อยู่ข้างบนนะ มีค่าเท่ากับ a กำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a คูณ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 ไปเรื่อยๆคูณทั้งหมด n ตัวนะครับ คูณทั้งหมด n ตัว เราเรียกไอ้อย่างนี้ว่า a กำลัง n หรือว่าเรียก a กำลัง n นี้ว่าเลขยกกำลัง ภาษาอังกฤษชื่อว่า power นะครับ power คือยกกำลังนะครับ โดยมี a เนี่ยเป็นเลขฐานที่เรียกว่า base base แปลว่าฐานนะครับ และ n เป็นเลขยกกำลังหรือว่าเลขชี้กำลัง อันนี้เป็นศัพท์คำใหม่ชื่อว่า exponent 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 เดี๋ยวคำว่า exponent จะได้เรียนจริงจังอีกทีหนึ่งตอนประมาณสักม.4 ม.5 นะครับ มันจะมีสมการที่เป็น exponential นะก็ไว้เรียนตอนนั้นเยอะๆ ตอนนี้ให้รู้ไว้ก่อนว่าเลขชี้กำลังเนี่ยเรียกว่า exponent นะครับทีนี้ระบบจำนวนเต็มคืออะไร อันนี้เขามาทบทวนนะ สิ่งที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้ระบบจำนวนเต็มเนี่ยจำนวนเต็มแบ่งออกเป็นจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มศูนย์และจำนวนเต็มบวกนะฮะ นักเรียนส่วนใหญ่ชอบลืมตัวกลางไอ้จำนวนเต็มศูนย์เนี่ยศูนย์ถือว่าเป็นจำนวนเต็มด้วยนะ เป็นจำนวนเต็มศูนย์นะครับ ข้อสรุป 1 คือเป็นจำนวนนับ แล้วก็เป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดนะฮะที่น้อยที่สุดข้อที่2คือไม่มีจำนวนนับหรือจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดนะฮะ เพราะว่ามันมากได้เรื่อยๆ มากได้เรื่อยๆนะครับ100 มากกว่า100ก็101 102 103 104 ไปเรื่อยๆอ่ะไปเป็นล้านเลย เพราะนั้นข้อ2จึงไม่มีจำนวนนับที่มากที่สุด แต่มีจำนวนนับที่น้อยที่สุดคือเลข1โอเคไหมคือเลข1นะฮะข้อ3ไม่มีจำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุดครับผมเราเริ่มเรียนเรื่องของจำนวนเต็มลบแล้ว ก็คือการที่สมมุติว่าลบ1ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็อาจจะติดหนี้อยู่1บาทอย่างเงี้ยนะฮะลบ5ก็คือติดหนี้อยู่5บาทนะครับ และลบ1เป็นจำนวนเต็มลบที่มากที่สุด เราเข้าใจคำว่ามากสุดน้อยสุดไหมเดี๋ยวครูเขียนอันนี้เพิ่มเติมให้ถ้าอันนี้เป็นเส้นจำนวนนะครับ0อยู่ตรงนี้0อยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเอาโน้ตแพดขึ้นมาโอเคทางนี้เป็นเส้นจำนวน0อยู่ตรงนี้1อยู่ตรงนี้1อยู่ตรงนี้ลบ1อยู่ตรงนี้แล้วไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ0เนี่ยเรียกว่าจำนวนเต็ม0นะจำนวนเต็ม0ส่วนเจ้า1เนี่ยเรียกว่าจำนวนเต็มบวก วงเล็บน้อยที่สุด โอเคไหมฮะจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุด เพราะว่าถ้าไปข้างนี้มันจะเรียกว่ามากขึ้นถูกปะ ในทำนองเดียวกันถ้าลูกศรไปข้างซ้ายเราเรียกว่าอะไรลง น้อยลงถูกไหมฮะน้อยลง และ-1จึงเป็นจำนวนเต็มลบ ที่มากที่สุด เพราะว่าจำนวนเต็มลบเนี่ยมันไปข้างซ้ายได้เรื่อยๆแล้วมันจะน้อยลงเรื่อยๆ ดังนั้น-1จึงเป็นจำนวนเต็มลบที่มากที่สุด อันอย่างนี้โอเคไหมเข้าใจไหม อันเนี้ยนักเรียนหลายคนเขาชอบสับสนนะ เขาจะงงตรงข้างลบอ่ะ งงตรงข้างลบนะฮะ เขาจะงงตรงข้างลบ เพราะนั้นเราก็จะขอเน้นเอาไว้นะครับ เต็มลบ ที่มากที่สุด นะครับ เพราะว่าถ้าไปข้างซ้ายเนี่ยมันจะน้อยลง เห็นไหม ดังนั้นเดี๋ยวครูทำ screenshot ใหม่ดีกว่าเพราะนี้มันเพิ่งเน้น ฟึบ ชี้ด้วย นะฮะส่งให้ในไลน์อันนี้ก็ลบไปอันเก่า unsend โอเค เอาล่ะกลับมาของเรา อันนี้คืออธิบายพยายามอธิบายข้อ2เนาะ ทีนี้เรามาดูข้อ3ครับ ไม่มีจำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุด แน่นอนมันต้องไม่มีจำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุดเพราะว่าพอเราไปข้างซ้ายเรื่อยๆใช่ป่ะค่ามันก็จะลดลงเรื่อยๆ นะครับจึงไม่มีตัวที่น้อยที่สุดมีแต่ตัวมากสุดคือ-1นะคือข้อที่4นะครับ ข้อ5บนเส้นจำนวนเส้นจำนวนคือเส้นเมื่อกี้แหละที่ครูเขียนให้เธอดูน่ะนะฮะ อันนี้มันจะเล็กไปไหมเห็นไหม บนเส้นจำนวนก็คือเส้นเมื่อกี้เนาะที่เราเขียนว่ามีพุ่งซ้ายพุ่งขวาไปข้างขวาเลขมากขึ้นไปข้างซ้ายเลขน้อยลงนะฮะ จำนวนที่แทนด้วยจุด ที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่แทนด้วยจุดที่อยู่ด้านขวาเสมอถูกเพราะว่าไปข้างขวาเลขมากขึ้นไปข้างซ้ายเลขน้อยลง นะครับ อันนี้คือทบทวนเรื่องของจำนวนเนาะ ทีนี้เรามาดูข้อที่2กัน ข้อ2บอกว่า ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็ม และจำนวนตรงข้ามของจำนวนเต็มคืออะไรวะค่อยๆอ่านนะ ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มใดๆหมายถึง ระยะห่างระหว่างจำนวนนั้นกับศูนย์ นะครับบนเส้นจำนวนดังนั้นค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มจึงเป็นบวกเสมอ ที่เราเขียนว่าค่าสมบูรณ์หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า absolute นะครับ อันนี้ดูไปเฉยๆก่อนเดี๋ยวอาจจะได้เรียนในเรื่องถัดไปนะครับ absolute จะมีค่าบวกเสมอ ส่วนใหญ่เราใช้ค่าสมบูรณ์เนี่ยเมื่อเราต้องการวัดระยะครับเมื่อเราพูดถึงระยะทางหรือพูดถึงจำนวนที่เป็นบวกเสมอ คือเราไม่มีทางวัดระยะทางให้ติดลบถูกไหม โอเคไหมฮะเราไม่มีทางพูดถึงเวลาที่มันติดลบได้ เช่นบอกว่าอีก30นาที นะรถไฟจะมาถึงชานชาลาแล้วอย่างเงี้ย เราจะไปบอกว่าโอ้รถไฟจะมาถึงในก่อน30นาที จะงงๆนะ <laughs> มาถึงไปแล้วอะไรเงี้ย ปกติเรื่องของระยะทางกับเวลาเราพูดเป็นบวกนะฮะข้อที่3จำนวนเต็มบวก บวกกับจำนวนเต็มบวก ก็ได้เท่ากับผลบวกของค่าสมบูรณ์ของ2จำนวนก็คือบวกบวกกับบวกได้บวกอ่ะนะฮะ จำนวนเต็มลบรวมกับจำนวนเต็มลบ ก็ได้จำนวนตรงข้ามของผลบวกของค่าสมบูรณ์ก็คือได้ค่าลบมากขึ้นติดหนี้มากขึ้นนะฮะ จำนวนเต็มบวกรวมกับจำนวนเต็มลบ จะต้องเอาค่ามาลบกันแล้วดูว่าใครมากกว่ากันนะครับ ถ้าค่าบวกมากกว่าก็จะได้ค่าบวกถ้าค่าลบมากกว่าก็แปลว่าติดหนี้ อันนี้ไม่มีอะไรแค่เขียนความเข้าใจที่เราเคยเข้าใจเนี่ยให้เป็นภาษาทางคณิตศาสตร์นะฮะ ไปต่อเลย ทำไมมันไม่ค่อยเกี่ยวกับเลขยกกำลังอ่ะ ทำไมปูพื้นฐานเยอะจัง <laughs> เดี๋ยวตรงพื้นฐานจะ ดูกันไปเร็วๆนะ การลบจำนวนเต็มก็เอาตัวตั้งมาลบด้วยตัวลบ แล้วก็ตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ การคูณจำนวนเต็ม อันนี้ก็เรารู้อยู่แล้วนะเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันใช่ไหมได้บวก เครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ลบใช่ไหมบวกคูณบวกได้บวก บวกคูณลบได้ลบลบคูณบวกได้ลบลบคูณลบได้บวกนะฮะ การหารก็เหมือนกันนะครับ สมบัติของ0กับ1เดี๋ยวครูขอไปดูตรงเลขยกกำลังนี่มาแล้ว เมื่อกี้เหมือนแบบทบทวนนะว่าสมบัติของจำนวนเต็ม การบวกลบต่างๆนะครับมาดูเลขยกกำลังมา สมบัติของเลขยกกำลังเนี่ย คือ การคูณแล้วก็การหารเลขยกกำลังมีสมบัติดังต่อไปนี้ ข้อที่1สมบัติการคูณเลขยกกำลังเนี่ย ที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก หมายถึงว่าเลขข้างบนเป็นเลขบวกนะฮะ เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆแล้ว m กับ n เป็นจำนวนเต็มบวก สิ่งที่เราทำก็คือ a คูณ a กำลัง m คูณ a กำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง mn m บวก n ตรงนี้ต้องใส่ a ด้วย อย่างนี้นะครับ ต้องใส่ a ด้วย a ยกกำลัง m บวก n แต่ a คูณไม่สวยเลย <laughs> ขอเป็น a เหมือนเขาทำไงวะ อย่างนี้เหรอ นี่เหรอ เอ๊ะ a อย่างนั้นวาดยังไงอะอย่างนี้ป่ะ หรือต้องวาดอย่างนี้สระอาก่อน อย่างนี้เหรอ วาดไม่ค่อยเป็นเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ความหมายคือถ้าเลขฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังเอามาบวกกันได้ครับเขียนภาษาไทยให้ ถ้า เลขฐาน เหมือน เลขชี้กำลัง ขอเติมให้มันครบเลยคือบวกลบกันได้ นะครับ มันจะบวกก็ต่อเมื่อ เลขชี้กำลังเป็นบวกไงแต่ว่ามันจะลบก็คือเมื่อเลขชี้กำลังตัวนึงเป็นลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจึงทำข้างล่างได้แล้ว จงเขียนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายครับผม ซึ่งเขาทำให้แล้วนี่นา เห็นไหมสังเกตไหม2กำลัง3 2กำลัง7 2กำลัง9ทั้งหมดเนี่ยเป็นเลข ฐานเป็นเลข2หมดเลยนะฮะ ส่วนเลขชี้กำลังเป็น3เป็น7เป็น9เราก็เลยบอกว่าอ๋อใช้สมบัติข้อหนึ่งเมื่อกี้เลย เลขฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังมาบวกลบกันได้ก็มาบวกกันเป็น3บวก7เป็น10 10บวก9เป็น19คำตอบก็คือ2กำลัง19นี่คือข้อที่1โอเคไหม ได้ไหมฮะนี่คือข้อที่1โป๊ะ ข้อที่1นะฮะ ข้อที่2สังเกตว่าเลขฐานเป็นเลข5หมดเลยเห็นไหมฮะ5กำลัง6 5ไม่มีกำลังไอ้ไม่มีกำลังเนี่ยถือว่าเป็นกำลัง1นะไม่มีกำลังคือกำลัง1นะครับ5กำลัง3 5กำลัง4เพราะนั้นเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็เป็น6บวก1บวก3บวก4ก็เป็น5กำลัง14ข้อที่2โอเคไหมครับ นะฮะ ข้อที่3ทีนี้เลขชี้กำลังเป็นตัวแปรและ นักเรียนก็ลองดูนะ เลขฐานเหมือนกันอยู่นะเลข3กับเลข3นะครับเหมือนกันอยู่ ทีนี้เลขชี้กำลังเป็น 2n ลบ1กับ 2n บวก1แล้วก็เอามาบวกกันเอามารวมกันก็กลายเป็น 2n ลบ1บวก 2n บวก1 2n ก็บวกกันเป็น 4n ส่วนลบ1กับบวก1ก็หายไปคำตอบก็คือ3ยกกำลัง 4n โอเคไหมฮะ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับผม เราก็มารวมกัน มี 2n ลบ n เหลือกี่ n ครับผม เอาบวกสิใช่ป่ะ เดี๋ยวนะเอาใหม่ มี 1n บวก1ก็คือตรงนี้นะ แล้วก็บวกด้วย 2n ลบ2มี 1n บวก 2n ก็เป็น 3n บวก1ลบ2ก็เลยเหลือลบ1ก็เป็น5ยกกำลัง 3n ลบ1อันนี้โอเคไหม เอาล่ะเอาล่ะ นะฮะก็ประมาณนี้ นี่คือสมบัติข้อที่1ทบทวนอีกทีนึง สมบัติข้อที่1คือเมื่อเลขฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังมาบวกลบกันได้นะครับ ที่เมื่อกี้เขียนไว้ ถ้าเลขฐานเหมือนกัน เลขชี้กำลังมาบวกลบกันได้ นะฮะ นี่คือสมบัติข้อที่1นะ เอาล่ะต่อไปมาดูสมบัติข้อที่2ครับ สมบัติข้อที่2เนี่ยคือเอาเลขยกกำลังมาหารกัน นะเมื่อกี้สมบัติข้อที่1คือเอาเลขยกกำลังมาคูณกันนะฮะเลขฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังบวกกันได้นะบวกลบกันได้ คือจะลบก็ขึ้นอยู่กับว่า มันเป็นเลขลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือพูดง่ายๆคือเอามารวมกันนะ สมบัติข้อ2สมบัติการหารเลขยกกำลังครับผม คล้ายกับสมบัติข้อ1เลย คือในกรณีที่ เลขฐานมันเหมือนกันนะกรณีที่1กับกรณีที่2เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆแล้ว ที่ไม่ใช่0นะฮะต้องไม่ใช่0นะ m และ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวก ที่ m มากกว่า n ที่ m มากกว่า n นะครับ a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n นะครับ ได้อะไรเขาไม่ได้เขียนเนาะเขาเขียนไม่ครบอ่ะมาครูเขียนให้ a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n จะได้ a กำลัง m ลบ n ครับผม เท่ากับตัวนี้ เท่ากับ a กำลัง m ลบ n โอเคไหม นี่คือกรณีที่1นะฮะกรณีที่1ส่วนกรณีที่2คือ เมื่อ a เป็นจำนวน ใดๆแล้วที่ไม่ใช่กับ0เนาะแล้วก็ m กับ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกที่มันเท่ากัน นะครับ เพราะนั้นจะได้ a กำลัง m ลบ n แล้วมันจะกลายเป็น a กำลัง0ข้างล่างเนี้ย เท่ากับ a กำลัง0ซึ่ง a กำลัง0มีค่าเท่ากับเลข1ครับผม โอเคไหม a กำลัง0มีค่าเท่ากับเลข1นะ เพราะนั้นอันนี้ต้องเขียนเพิ่มไปประมาณนี้เนาะ ชีตมันไม่ค่อยเรียบร้อย เดี๋ยวทำสกรีนช็อตให้ เดี๋ยว โอเคเนาะ ไปต่อ นะฮะเนี่ยเขาบอกแล้วนิยามคือ a กำลังศูนย์ไม่ใช่ศูนย์นะ a กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ1นะครับ สงสัยไหมว่าทำไม a กำลังศูนย์ถึงมีค่าเท่ากับ1ครับ
A เป็นจำนวนที่มากกว่าหนึ่ง
ใช่ a ต้องไม่ใช่เลขศูนย์นะ ถูกต้อง คำถามคือทำไม a กำลังศูนย์เท่ากับ1เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูแบบ ง่ายๆนะ เช่น3กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวนะมันมีการแอบซิงค์ ต่อไป อ่ะ3กำลัง2มีค่าเท่าไหร่ฮะ
กำลังสองมีค่าเท่ากับ9ครับ
ถูก หรือก็คือ3คูณ3ทั้งหมดกี่ครั้งครับ
สองครั้งครับ
เก่งมาก3กำลัง1มีค่าเท่าไหร่ครับ
สามกำลัง
ก็มีค่าเท่ากับ3ถูกปะ
สามครับ
หรือก็คือ3ตัวเดียวถูกปะ การที่เขียน3ตัวเดียวจริงๆแล้วมันคือ3คูณอะไรครับรู้ปะ งงไหมฮะ
ไม่รู้
โอเคไหม
งงอยู่
ยังงงอยู่เหรอ ไม่เป็นไร งั้นอย่าเพิ่งไปอันนี้เอาใหม่ ลบใหม่หมดเลย3กำลัง4มีค่าเท่าไหร่ครับ
สามกำลัง มีค่าเท่ากับ80
3คูณ3คูณ3คูณ3ถูกไหม คือคูณกัน4ครั้งถูกไหม3กำลัง3มีค่าเท่าไหร่ครับ จบไหม
สามมีค่าเท่ากับ21ครับ
3กำลัง2มีค่าเท่าไหร่ครับ ถูกไหม
สามกำลังสองมีค่าเท่ากับ9ครับ
3กำลัง1มีค่าเท่าไหร่ครับ
สามครับ
เพราะนั้น3กำลัง0มีค่าเท่าไหร่ครับ ทันไหมฮะ
ครับ
ได้อย่างทันแล้วเนาะ ไหนๆเขียนอย่างนี้แล้วครูถามต่อเลยไหนๆเขียนมาขนาดนี้แล้วครูถามต่อเลย3กำลังลบ1มีค่าเท่าไหร่ครับ
เออ
ในตอนแรกไม่รู้ไม่เป็นไรนะครูเขียนให้ดู3กำลังลบ1มีค่าเท่ากับ1ส่วน3นะครับ เพราะนั้นถ้าให้สวยครูอยากจะเขียนย้ายตรงนี้มาตรงนี้ แล้วเปลี่ยนสีด้วยอ่ะ3กำลังลบ2มีค่าเท่าไหร่ครับ
3กำลังลบ2เศษ1ส่วน6อะ
เอ้ยใจเย็นดูให้ดี
เออ ลบ6ลบ9ลบ9
1ส่วนอะไรฮะ ถูกไหม
ส่วน9
เก่งมาก3กำลังลบ3จึงต้องมีค่าเท่าไหร่ครับ
ลบ7
1ส่วนอะไรฮะ
1ส่วน1ส่วน7ครับ
ถูกต้องดังนั้น3กำลังลบ4มีค่าเท่าไหร่ครับ
3กำลังลบ4มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน6 7ครับ
เก่งมากครับ พอจะเห็นภาพไหม พอจะเห็นภาพไหม แล้วอันเนี้ย จุดแบ่งมันคือตรงนี้3กำลัง0มีค่าเท่ากัน1เพราะนั้นครูจะลบแผงล่างทิ้ง แล้วครูจะเปลี่ยนสี เป็น3กำลัง0มีค่าเท่ากับ1ดังนั้นครูก็เขียนลูกศรมางี้ ฟึบอันนี้ก็ไปงี้ ฟึบ โอเคไหมครับ ดูหน้าจอสิอย่างนี้เขียนอย่างนี้โอเคไหมครับ นะ เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนไป คือเลขชี้กำลังเนี่ยนะติดลบได้ด้วยแต่พอมันติดลบแล้วเนี่ยมันจะต้องคิดแบบเลขยกกำลัง ก็คือติดเป็นเศษส่วนนะครับ ไปดูกันต่อ มีกรณีที่3ด้วยฮะ ซึ่งเพิ่งสอนไปเมื่อกี้นี้เลย กรณีที่3คือเมื่อ a เป็นจำนวนจริงใดๆที่ไม่เท่ากับ0แล้วก็คือเลขฐานไม่เป็น0นะครับ m กับ n เป็นจำนวนเต็มบวกโดยที่ m มีค่าน้อยกว่า n ครับผมคือพอลบกันแล้วจะได้เลขติดลบ เมื่อได้เลขติดลบปุ๊บ ก็เลยต้องเป็นเศษส่วนกลับอะครับเป็นเศษ1ส่วน n ลบ m นั่นเอง นะ ก็คือติดลบอะติดลบก็เป็นเศษส่วนเหมือนกับที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับเหมือนที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้ เพราะนั้นเขาบอกว่านิยาม พอมาถึงตรงนี้ก็ไม่ตกใจแล้วใช่ไหมนิยามเนี่ย ตรงนี้โอเคไหมฮะ นิยามตรงนี้ อันนี้คือดูจอข้างล่างหรือดูจอข้างบนเนี่ย จอคอมอยู่ตรงไหนอะ
ของ ก็กำลังดูอะไรบางอย่าง
อ๋อดูอย่างอื่นอยู่โอเคโอเค <laughs> คิดว่าครูก็งงว่าเอ๊ะ
ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ยืนดูเลยนะ
ก็คิดว่าจอคอมแบบอยู่ข้างล่างเป็น iPad เหรอ <laughs> เห็นก้มดูอยู่ อันนี้โอเคไหมหน้านี้ดูตรงนี้โอเคไหม ถ้าไม่โอเคจะได้อธิบายเพิ่ม คือหน้านี้เหมือนเมื่อกี้ก็คืออันนี้ถูกป่ะที่เราพยายามคิดกันมา โอเคไหมฮะ คือถ้า a กำลังลบ n มันคือเศษ1ส่วน a กำลัง n นั่นเอง หรือเราสามารถเขียน a กำลัง n ได้เป็นเศษ1ส่วน a กำลังลบ n นั่นเอง โอเคไหม นะฮะ เอาละ อันนี้ทำเองบ้างสิครับจงทำให้เป็นผลสำเร็จ ดังนั้นครูต้องปิดข้างขวาไว้ตรงเครื่องหมายเท่ากับ นักเรียนพูดเดี๋ยวครูเขียนมาข้อหนึ่งทำไง